สวัสดีค่ะ คลิปนี้บีจะมาพูดถึงพีระมิด 7 ขั้นแห่งการเรียนรู้นะคะ การเรียนรู้นะคะทุกคนเราสามารถเรียนรู้ได้ไวหรือได้เร็ว มันก็เกี่ยวกับการที่เราแบบว่าเราแบบเรียนรู้แบบไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเรียนรู้แบบการฟังการบรรยายนะคะ เราก็จะได้แค่ 5% ก็คือเป็นการเรียนรู้ที่แบบได้น้อยอะอย่างเช่นคนที่เขาเรียนเก่งๆนะคะ เราก็ต้องรู้ว่าเขาอะเรียนรู้แบบไหน เขาถึงจำได้เร็วทำข้อสอบได้เยอะ แล้วก็เข้าใจมันจริงๆ ไม่ใช่แค่ท่องจำอย่างเดียว เรามาดูพีระมิดตัวนี้กันเลยนะคะ ที่มี 7 ขั้นเนาะ อันแรกสุดเลยนะคะ ก็คือเป็นการฟังและการบรรยายนะ ถ้าใครที่แบบฟังเฉยๆ ฟังที่แบบเพื่อนพูดเฉยๆ ฟังที่อาจารย์พูดเฉยๆ โดยที่แบบว่าไม่ได้ไปจด ไม่ได้แบบใส่ใจอะไรมากนะคะ ก็จะเรียนรู้แล้วก็รับรู้ได้อยู่ที่ 5% นะคะ ลงมาหน่อยนะคะ ก็คือการอ่านเฉยๆนะ แบบอ่านผ่านๆเฉยๆ ไม่ต้องแบบซีเรียสอะไรมาก ก็จะได้ 10% ลงมานะคะ ก็จะเป็นการฟังและการได้เห็นนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนเป็นการดูโทรทัศน์เนาะ ก็คือเป็นการดูโทรทัศน์ ดูวิดีโอนะคะ ดูภาพด้วย ดูการเคลื่อนไหวด้วย แล้วก็ฟังด้วยนะ ตัวนี้ก็ได้อยู่ที่ 20% ต่อมานะคะ เป็นการสาธิต การสาธิตก็คือเหมือนเป็นการเราดูแบบว่าเหมือนแบบแสดงละครเนาะ ดูการสาธิตการทำแลบ การสาธิตทำนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราดูเฉยๆก็จะได้ประมาณ 30% อันนี้ก็ถือว่าเข้าใจนะ ต่อมาค่ะเป็นการอภิปรายกลุ่ม การอภิปรายกลุ่มจะอยู่ที่ 50% ตัวนี้คือทำความเข้าใจโดยแบบว่ามากกว่า 1 คนก็คือ 2 คน 3 คน ได้หมดเลยนะที่เป็นกลุ่ม ตัวนี้ก็คือแบบมีเพื่อนติวให้เพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนเข้าใจเพื่อนมาติวให้ หรือเราไปติวให้เพื่อน ต่อมา 75% การทดลองด้วยตัวเอง ก็คือตัวนี้คือเราทำเองเลย เราทำเอง เราลงมือทำเอง เราเข้าใจเอง การที่เราจะทำได้ก็แปลว่าเราต้องเข้าใจก่อนใช่ไหม เราก็ต้อง นั่นแหละ ก็คือเรียนรู้ได้ถึง 75% อันดับสุดท้ายก็คือ 90% เลยนะทุกคน ก็คือการสอนคนอื่น ก็คือคนนี้ก็ค่อนข้างที่จะแบบเก่งเลยเนาะ แบบสามารถสอนเพื่อนได้ ก็ต้องเข้าใจจริงๆ ก็ต้องแบบเก่ง เพื่อนถามอะไรก็ตอบได้อะไรอย่างเงี้ย นี่คือการสอนคนอื่น คือการเรียนรู้ที่ดีที่สุดเลยนะคะทุกคน ทำให้คนอื่นเข้าใจและเราก็เข้าใจมากขึ้นด้วย